จุดนวดที่หลายคนละเลยแต่มันสำคัญมากนะคะ ก็คือบริเวณข้อเท้านะคะ เวลาเรานวดเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนเน้นนวดที่ฝ่าเท้านะคะ แต่จุดที่ทุกคนควรจะโฟกัสก็คือจุดนี้ด้วยเช่นกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ขอบส้นเท้านะคะ ควรจะมีการนวดการนวดขอบส้นเท้า ที่ถูกต้องนะคะ จะต้องเป็นการนวดขวางลักษณะนี้นะคะ การกดจุดช่วยไม่ได้นะคะก็ต้องเป็นการนวดขวางลักษณะนี้นะคะ ซึ่งคุณสามารถนวดได้ทั้งทุกทิศทางเลยนะคะ ขอบเพื่อเป็นการนะคะคลายความตึงนะคะ เพราะตรงนี้จะมีพังผืดเยอะมากที่ยึดข้อเท้านะคะ ยึดปลายเท้าเราเนี่ยให้ให้ติดกับข้อนะคะ เว้นรอบข้อเท้าตรงนี้นะคะ เวลานวดเนี่ยเราใช้การคลึงเป็นหลักนะคะ จะไม่มีการกดจุดใดๆนะคะ แล้วจุดสำคัญคือจุดใต้ตาตุ่มนะคะ พิมพ์สามารถพิมพ์จะใช้มือตรงนี้นะคะ ในการคลึง ตรงนี้ลูกค้าจะรู้สึกสบายมาก จะช่วยคลายความตึง โดยเฉพาะจะช่วยคลายนะคะ ตอนที่เราจะนวดน่องน่ะ มันจะไวขึ้น คุณลองสังเกตดูนะคะ ถ้าคุณนวดบริเวณนี้ค่ะ ให้คลายก่อน แล้วขึ้นไปนวดน่องอะค่ะ มันจะคลายตัวได้ไวกว่าการที่คนนวดเท้าแล้วก็ขึ้นไปนวดน่องเลยนะคะ แล้วตรงข้อเท้านะคะ ซึ่งถ้าเป็นการนวดไทยปกติ เราจะกดสลับเอ็นข้อเท้าลักษณะนี้ใช่ไหมคะ แต่เทคนิคที่พิมพ์อยากจะมาแนะนำคือให้กดทีละข้างนะคะ กดค้างไว้ลักษณะนี้นะคะ จะทำให้การยืดของมันทำได้ง่ายกว่า อีกข้างหนึ่งประคองไว้เฉยๆนะคะ